สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมาแรงกับ BANGKOKLAW นะครับก็ใน week นี้นะครับก็มาพบกับติวเตอร์เนาะชื่อว่าติวเตอร์กัตนะครับจะรับผิดชอบใน episode ที่ สาม และ episode ที่ สี่ นะครับซึ่งใน อี พี นี้ นะครับขอบอกเลยว่าเราเนี่ยอยู่ในบทบรรณาธิการเล่มที่เท่าไหร่ครับเล่มที่สองซึ่งเป็นฎีกาปี หกห้า เกือบทั้งเล่มทั้งเล่มเลยก็ว่าได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฎีกาเนี่ยมีความค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆนะครับซึ่งใน อี พี ที่สามติวเตอร์ก็เอาฎีกาที่เกี่ยวกับกฎหมายอาญามาให้ท่าน และใน อี พี ที่สี่ติวเตอร์เอาฎีกาที่มันเกี่ยวกับทรัพย์มาพูดคุยกับท่านนะครับเอานะจะเป็นอาญาหนึ่งแล้วก็แพ่งหนึ่งนะครับทีนี้ใน อี พี ที่สามครับเรามาดูประเด็นที่บทบรรณาธิการเนี่ยถามเราก่อนเลยนะครับ ประเด็นที่บทบรรเขาตั้งเป็นคำถามครับเขาตั้งว่าไอ้บุคคลที่เขามาปลดป้ายไวนิลเนี่ย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งแปดแปดหรือไม่นะครับหรือว่ามีความผิดเกี่ยวกับฐานอะไรเอาไปเสียทำลายซึ่งพินัยกรรมหรือเอกสารหรือไม่นั่นแหละ นะครับซึ่งในเรื่องนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับข้อเท็จจริงเขาก็บอกเราว่าเนี่ยตัวโจทก์เนี่ยเป็นสมาชิกนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร โจทก์ได้ทำการติดตั้งป้ายไวนิลโดยอะไรครับโดยมุ่งประสงค์ที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทางสมาชิกของหมู่บ้านเนี่ยทราบแล้วคอยร่วมกันตรวจสอบความผิดปกติทางการเงินของตัวนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรครับ อีตัวจำเลยเห็นประกาศไวนิลเสร็จปุ๊บนะครับจำเลยทำยังไงจำเลยเนี่ยมาปลดป้ายไวนิลครับโดยเอาไปเก็บนะครับไม่ได้เอาไปเลยนะ เอาไปเก็บไว้ที่อะไรเอาไปเก็บไว้ที่ส่วนกลางของนิติบุคคลเพื่ออะไรครับเพื่อไม่ให้ ลูกบ้านคนอื่นๆเห็นป้ายไวนิลดังกล่าว นี่นะครับมันเลยมีประเด็นขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเป็นฎีกาปีหกห้าให้แก่เราว่า คนที่มาปลดป้ายไวนิลนั้น มีความผิดฐานเอาไปเสียซึ่งเอกสารตามปอมาตราหนึ่งแปดแปดหรือไม่ นะครับเราทำความเข้าใจคำถามของบทบันแบบนี้ทีนี้ เราก่อนที่จะไปดูฎีกากัน ติวเตอร์พาท่านดูในส่วนของหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องก่อนก็ซึ่งแน่นอนครับว่าหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องมีแค่ประเด็นเดียวเลยคือจำเลยมีความผิดตามหนึ่งแปดแปดหรือไม่ ซึ่งท่านดูตัวบทฮะตัวบทอยู่บนสไลด์แล้ว หนึ่งแปดแปดบอกเราว่าอะไรองค์ประกอบความผิดมีอย่างไรบ้าง ผู้ใดนะครับเขาต้องมีการกระทำคือทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ นี่คือการกระทำของเขาเสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียสูญหายหรือไร้ประโยชน์ วัตถุแห่งการกระทำต้องเป็นอะไร เป็นพินัยกรรมนะครับ หรือถ้าไม่ใช่พินัยกรรมก็ต้องเป็นเอกสารตามปอมาตราหนึ่งวงเล็บเจ็ด ในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ตัวผู้อื่นหรือประชาชนบุคคลนั้นมีความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปด ทีนี้นะครับจากตัวบทกฎหมายตรงนี้ เราจะแยกออกมาเป็นองค์ประกอบความผิดเราแยกได้อย่างไรบ้างนะครับแน่นอนนะครับองค์ประกอบความผิด องค์ประกอบภายนอกต้องประกอบด้วยอะไรบ้างฮะ ผู้กระทำการกระทำวัตถุแห่งการกระทำหรือวัตถุที่ถูกกระทำถูกต้องไหม ในเรื่องนี้นะครับผู้กระทำคือใครผู้ใดนะครับเราไม่ต้องพูดถึง common sense รู้กันอยู่แล้วบุคคลไงนะครับโอเคไหม เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้ผู้กระทำเนี่ยเราได้ไปแล้วทีนี้เรามาส่วน องค์ประกอบภายนอกในส่วนของการกระทำกันบ้าง การกระทำเนี่ยมีหลายอย่างบ้าง เราทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็เข้าองค์ประกอบความผิดแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น หรือเอาไปเสียหรือครับไม่ได้เอาไปเสียนะทำให้มันสูญหายหรือทำให้มันไร้ประโยชน์ไปเลย นี่คือการกระทำ นะครับทีนี้ ให้เป็นติ่งไว้นิดนึงได้ไหมแถมไว้นะครับแถมไว้ในรายการมาแรงแล้วกันว่า ถ้าสมมุติว่ามันทำให้เสียหาย ซึ่งตัวพินัยกรรมหรือทำให้เสียหายซึ่งตัวเอกสารฮะ ทำให้เสียหายซึ่งตัวเอกสารในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน แน่นอนครับว่ามันเข้าองค์ประกอบความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปดถูกต้องไหม แต่ทีนี้ การทำให้เสียหายซึ่งสมมุติว่าทำให้เสียหายซึ่งเอกสารแล้วกัน เอกสารถือว่าเป็นอะไร เป็นทรัพย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากจะผิดหนึ่งแปดแปดแล้ว ยังมีความผิดในส่วนของอะไรครับ ในส่วนของทำให้เสียทรัพย์อีกบทหนึ่งด้วยอันนี้แถมไว้ ถ้าข้อสอบเขาถามท่านว่าตัวจำเลย มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานใดหรือไม่ ท่านก็จำเป็นต้องตอบว่าไอการกระทำของตัวจำเลยเนี่ยมันเข้าองค์ประกอบความผิดของมาตราใดบ้างก็ต้องตอบมาตรานั้นๆไป เพราะฉะนั้นหนึ่งแปดแปดอาจผิดคู่กับทำให้เสียทรัพย์ก็ได้ ทีนี้ยกอีกตัวอย่างหนึ่งครับ ถ้าการกระทำของตัวจำเลย ไม่ใช่การทำให้สูญหายไม่ใช่การทำให้เสียหาย แต่เป็นการเอาไปเสียฮะ คำว่าเอาไปเสียตรงนี้นะครับถ้ามันเอาไปในลักษณะที่ตัดกรรมสิทธิ์เด็ดขาด หรือติวเตอร์ชอบพูดว่าเอาไปเลย ไม่ใช่เอาไปแล้วเดี๋ยวเอามาคืนถือวิสาเอาไปยืมไปหน่อยเดี๋ยวเอามาคืนแบบเนี้ย นะครับถ้าเป็นลักษณะที่เอาไปเลยเอาไปในลักษณะตัดกรรมสิทธิ์ นอกจากจะเป็นการเอาไปเสียซึ่งเอกสารมีความผิดตามหนึ่งแปดแปดแล้ว ยังอาจมีความผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตราสามสามสี่อีกบทหนึ่งด้วยเป็นการกระทำกรรมเดียวผิดต่อกฎหมายหลายบทลงโทษบทหนักที่สุด โอเคไหมแต่ทีนี้ครับ องค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์มาตราสามสามสี่ผู้ใดเอาไปซึ่งทรัพย์ของผู้อื่น คำว่าเอาไป มีความแตกต่างจากคำว่าเอาไปเสียตา ของมาตราหนึ่งแปดแปดนะ เอานะเราไปช้าๆนะ เพราะฉะนั้นนะครับ ในบางกรณี อาจผิดมาตราหนึ่งแปดแปดอย่างเดียวก็ได้แต่ไม่ผิดฐานลักทรัพย์ตามมาตราสามสามสี่เพราะว่าอะไร เพราะว่าการเอาไปซึ่งเป็นองค์ประกอบภายนอกในส่วนของการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นั้น ต้องเอาไปในลักษณะที่เป็นการตัดกรรมสิทธิ์เด็ดขาด ไม่ใช่เอาไปแป๊บเดียวเดี๋ยวเอามาคืนใช่ไหม แต่คำว่าเอาไปเสียของมาตราหนึ่งแปดแปดครับฎีกาปีหกห้าของเราในวันนี้ ได้อธิบายเพิ่มเติมเข้ามาว่า เอาไปเสียเนี่ยมันไม่ได้มุ่งถึงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของวัตถุที่ทำให้ปรากฏความหมาย เพราะฉะนั้นฮะ มันไม่จำเป็นต้องเอาไปในลักษณะที่ตัดกรรมสิทธิ์ก็ได้ สมมุติแบบนี้ครับ ป้ายไวนิลท่านตั้งไว้อยู่ใช่ไหม ติวเตอร์หมั่นไส้นะครับสมมุติว่าเพิ่งผ่านการเลือกตั้งมาสมมุติว่าตอนนี้นะครับถ้าเรากำลังเลือกตั้งกันอยู่ ท่านเป็นคู่แข่งทางการเมืองของติวเตอร์ ติวเตอร์เห็นป้ายไวนิลของท่านละติวเตอร์เอาไป นะครับแต่เอาไปอะไรเอาไปเก็บไว้นะครับในอีกที่หนึ่งเพื่อไม่ให้ประชาชนเห็นฮะ แบบนี้ติวเตอร์ก็อาจจะสู้ได้ว่าติวเตอร์ไม่ได้มีความผิดฐานลักทรัพย์เพราะไม่ได้เอาไปในลักษณะที่ตัดกรรมสิทธิ์ป้ายไวนิลของท่าน แต่ย่อมถือว่าอะไร แต่ติวเตอร์ย่อมถือว่าเป็นการเอาไปเสีย ในส่วนขององค์ประกอบภายนอกของความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปดแล้วซึ่งป้ายไวนิลนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ปรากฏความหมายจึงอยู่ในคำนิยามของคำว่าเอกสารตามปอมาตราหนึ่งวงเล็บเจ็ด ในเคสนี้จึงผิดมาตราหนึ่งแปดแปดได้แต่ไม่ผิดมาตราสามสามามสี่ เอานะครับตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำฝากประเด็นเอาไว้ ทีนี้ เราได้ในส่วนของการกระทำแล้วนะครับเรามาดูองค์ประกอบภายนอกในส่วนของวัตถุแห่งการกระทำกันบ้าง วัตถุแห่งการกระทำมีสองอย่าง เข้าอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อย่างแรกคือพินัยกรรม ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียสูญหายไร้ประโยชน์ ซึ่งพินัยกรรมของผู้อื่น หรือไม่ใช่พินัยกรรมก็ได้นะแต่เอาไปซึ่งเอกสารของตัวผู้อื่นก็ได้ ซึ่งเอกสารเทคนิคการตอบข้อสอบให้ได้คะแนนดีครับ การตอบข้อสอบให้มันได้คะแนนดี ถ้ามันเป็นการเอาไปซึ่งเอกสารท่านจำเป็นต้องเอาคำนิยามตามปอมาตราหนึ่งวงเล็บเจ็ดเข้ามาขยี้ครับว่า สิ่งที่ตัวจำเลยเขาเอาไปนั้น มันอยู่ในคำนิยามของคำว่าเอกสารตามปอมาตราหนึ่งวงเล็บเจ็ดหรือไม่ ซึ่งเอกสารคืออะไร เอกสารไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่กระดาษอย่างเดียว ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่กระดาษ นะครับอาจจะเป็นวัตถุอื่นใดก็ได้แต่สาระสำคัญหัวใจสำคัญของคำว่าเอกสารคือต้องทำให้ปรากฏความหมายฮะ ที่ทำตัวแดงๆเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำให้ปรากฏความหมายไม่จำกัด เฉพาะที่เราต้องทำลงในกระดาษทำลงในป้ายไวนิลป้ายไวนิลทำให้ปรากฏความหมาย แบบนี้ก็อยู่ในคำนิยามของคำว่าเอกสารเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ในส่วนของวัตถุแห่งการกระทำวัตถุแห่งการกระทำของหนึ่งแปดแปดนั้นไม่ได้จำกัดเฉพาะพินัยกรรมนะครับแต่รวมถึงเอกสารด้วย เอานะ ทีนี้นะครับเมื่อท่านทำความเข้าใจองค์ประกอบภายนอก เสร็จครบถ้วนแล้วนะครับในส่วนของที่สามก็คือในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนตรงนี้ไม่ได้มีประเด็นอะไร เพียงแค่คุณเอาไปซึ่งเอกสารและมันน่าจะเกิดความเสียหายก็ย่อมเป็นความผิดแล้ว นะครับทีนี้เราขยี้องค์ประกอบภายนอกในส่วนของมาตราหนึ่งแปดแปดครบถ้วนแล้ว เราไปดูฎีกาบทบันเล่มสองในวันนี้กันนะครับฎีกาที่สามสามห้าหกปีหกห้าครับ ฎีกาเรื่องนี้นะครับติวเตอร์เล่าข้อเท็จจริงให้ท่านฟังง่ายๆแบบนี้ดูตามกันไปนะ ตัวโจทก์ร่วมครับเขาเป็นเจ้าของบ้าน แล้วเป็นสมาชิกของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรครับ โจทก์ร่วมเนี่ยก็ได้ซื้อบ้านหลังนี้ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งใช่ไหมหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นสมาชิก นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรดังกล่าวด้วย ทีนี้โจทก์ร่วมทำยังไงครับ โจทก์ร่วมครับเขาไปติดตั้งป้ายไวนิลครับ โดยป้ายไวนิลนั้นเนี่ย มีข้อความเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ทางสมาชิกของหมู่บ้านเนี่ยทราบแล้วคอยร่วมกันตรวจสอบ ความผิดปกติทางการเงินและกำหนดแนวทางดูแลเงินที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้รับจากผู้จัดสรรที่ดินฮะ ก็คือเอาง่ายๆว่าคอยตรวจสอบการทุจริตต่างๆภายในส่วนของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนั่นแหละ ทำป้ายไวนิลมาเพื่อประชาสัมพันธ์ครับให้ทางสมาชิกเนี่ยคอยช่วยกันตรวจสอบ ทางนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะ ว่าเขามีการใช้เงินต่างๆหรือเขามีการทำต่างๆเนี่ยโดยสุจริตหรือไม่ฮะ ติดตั้งป้ายไวนิลเสร็จปุ๊บเกิดเป็นคดีนี้ขึ้นครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอีจำเลยทั้งสองฮะ จำเลยทั้งสองเขาทำการปลดป้ายไวนิลที่โจทก์ร่วมเนี่ยทำการติดตั้ง แต่ปลดป้ายไวนิลดังกล่าวนั้นเขาปลดไปเพื่ออะไรครับ ปลดไปเพื่อไปเก็บไว้ที่สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรฮะ เห็นไหม ปลดไปนะครับไม่ได้เอาไปในลักษณะที่ตัดกรรมสิทธิ์ ปลดไปเนี่ยเพื่อไม่ให้ลูกบ้านคนอื่นเห็นแล้วเอาไปเก็บไว้ที่สำนักงานนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรร แบบนี้ท่านก็ตอบทันทีว่ามันไม่มีความผิดฐานลักทรัพย์ใช่ไหม เพราะไม่ได้อยู่ในคำนิยามของคำว่าเอาไปซึ่งการจะเป็นความผิดฐานลักทรัพย์ได้นั้น จะต้องเป็นการเอาไปในลักษณะที่ตัดกรรมสิทธิ์เด็ดขาดนั่นเอง มันจึงเป็นประเด็นที่ขึ้นมาสู่ศาลฎีกาเพียงประเด็นเดียวครับว่า ไม่ผิดลักทรัพย์ในส่วนนี้ ไม่ผิดทำให้เสียทรัพย์ด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำลายป้ายไวนิลถูกต้องไหมแค่ปลดป้ายไวนิลนั้นเอามาเก็บไว้เฉยๆแบบนี้จึงมีประเด็นให้เราต้องวินิจฉัยว่าแล้วการปลดป้ายไวนิลดังกล่าวเนี่ยผิดฐานเอาไปเสียซึ่งเอกสาร ตามมาตราหนึ่งแปดแปดปอหรือไม่ <coughs> นี่ครับ ท่านไล่องค์ประกอบภายนอก องค์ประกอบองค์ประกอบภายนอกคืออะไรนะครับ เห็นไหม ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสียนี่ การปลดป้ายไวนิลถือว่าเป็นอะไรครับ ถือว่าเป็นการเอาไปเสียแล้วนะครับเพราะคำว่าเอาไปเสียนั้นทำไม ไม่จำเป็นต้องมุ่งถึงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของครับเพียงแค่โยกย้ายป้ายจากที่เดิมมาไว้อีกที่หนึ่ง มันก็อยู่ในคำนิยามของคำว่าเอาไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้จึงผ่านองค์ประกอบภายนอกในส่วนของการกระทำมา ในส่วนของอีกประเด็นหนึ่งที่ท่านต้องตอบข้อสอบการปลดป้ายไวนิลนั้นการเอาไปเสียนั้นมันต้องเอาไปซึ่งพินัยกรรม หรือเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่น แน่นอนครับป้ายไวนิลไม่ใช่พินัยกรรม มันจึงมีประเด็นให้เราต้องวินิจฉัยประเด็นเดียวว่าป้ายไวนิลดังกล่าว อยู่ในคำนิยามของคำว่าเอกสารหรือไม่ ซึ่งป้ายไวนิลดังกล่าวนั้น มีข้อความประชาสัมพันธ์ให้คอยตรวจสอบดูแลนิติบุคคล ว่านิติบุคคลกระทำไปโดยสุจริตหรือไม่ มันจึงเป็นข้อความซึ่งทำให้ปรากฏความหมาย โดยการทำให้ปรากฏความหมายนั้นกระทำลงในวัตถุอื่นใดก็คือตัวป้ายไวนิล จึงอยู่ในคำนิยามของคำว่าเอกสารแล้วการที่จำเลยทั้งสองปลดป้ายไวนิลไปจึงเป็นการเอาไปซึ่งเอกสารของผู้อื่น ข้อสุดท้ายล่ะประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ในเรื่องนี้ก็แน่นอนครับว่าการปลดป้ายไวนิลนั้นลูกบ้านคนอื่นก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนแล้วนั่นเอง เมื่อครบองค์ประกอบภายนอกในส่วนของหนึ่งแปดแปดทุกอย่างและมีเจตนาตามมาตราห้าสิบเก้าวรรคสามประกอบมาตราห้าสิบเก้าวรรคสอง ในการเอาไปเสียซึ่งป้ายไวนิลของผู้อื่น การกระทำของจำเลยทั้งสองจึงมีความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปดนั่นเอง นี่ นะครับนี่คือสิ่งที่ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้เห็นไหม ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าอะไร นะครับศาลฎีกาวินิจฉัยว่าการที่จำเลยทั้งสองปลดป้ายไวนิลนะครับไปเก็บไว้ที่สำนักงานนิติบุคคลดังกล่าวนั้น ตรงนี้ฮะที่ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าเป็นประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชน ย่อมทำให้โจทก์ร่วมเสียโอกาสในการประชาสัมพันธ์เชิญชวนสมาชิกของหมู่บ้านตามสิทธิ์ที่ได้แจ้งต่อตัวจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นการกระทำที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่โจทก์ร่วมตามมาตราหนึ่งแปดแปด ในย่อหน้าที่สองครับ ศาลเนี่ยกำลังวินิจฉัยในส่วนขององค์ประกอบภายนอกการของการกระทำว่าไอ้คำว่าเอาไปเสียตามมาตราหนึ่งแปดแปด ไม่ได้มุ่งถึงกรรมสิทธิ์หรือสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของวัตถุที่ทำให้ปรากฏความหมายเป็นเอกสาร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องมุ่งถึงกรรมสิทธิ์ก็ได้การเอาไปเสียเนี่ยมันจะแตกต่างจากคำว่าเอาไปในส่วนขององค์ประกอบภายนอกของลักทรัพย์ อีกทั้งครับ มาตราหนึ่งแปดแปดเนี่ยไม่ได้จำกัดวัตถุแห่งการกระทำว่าจะต้องเป็นพินัยกรรมแต่เพียงอย่างเดียว เพราะว่าหนึ่งแปดแปดบอกว่าอะไรเป็นการเอาไปซึ่งพินัยกรรมก็ได้หรือเอาไปซึ่งเอกสารของผู้อื่นก็ได้ นี่คือสิ่งที่ศาลฎีกาวินิจฉัยไว้ เพราะฉะนั้นศาลฎีกาก็เลยสรุปว่าเมื่อป้ายไวนิลเนี่ยเป็นวัตถุซึ่งทำให้ปรากฏความหมายด้วยตัวอักษร เข้าลักษณะ ของคำนิยามคำว่าเอกสารตามปอมาตราหนึ่งวงเล็บที่เจ็ด จึงเป็นการเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่โจทก์ร่วมอันเป็นความผิดตามมาตราหนึ่งแปดแปดแล้วนั่นเอง จบแล้วครับฎีกาสามสามห้าหกปีหกห้าในวันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นในรายการมาแรง อี พี ที่สามติวเตอร์ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยววันอาทิตย์นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามาเจอกันใหม่ในส่วนของ อี พี ที่สี่ นะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ